สวัสดีผมน้องเต็ม แมปจูเซไคเซน ที่มาอัปเดตก็คือ ถ้าโกโจกับ อิตาลียูเจีย ตีธรรมดามันเปลี่ยนไปคือไม่ใช่แบบอันเนี้ยนะ skill ทั้งหมดเปลี่ยน ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ มาดู skill ท่าหนึ่งก่อน แต่ก่อนอะมันจะเป็นแค่หมัดลมใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย มันจะเป็นท่าวาร์ปแล้วอย่างเงี้ย แล้วอีกท่านึงมันเป็นท่าตีแบบรัวๆแต่เนี่ย ซึ่ง ท่าสองเนี่ย แต่ท่าสี่ท่าสองมันท่าสามอะมันเหมือนเดิม สี่ ถ้ามึงสังเกตดีๆมือโกมือตัวของเราอะมันจะเปลี่ยนไป เป็นแบบโคตรๆเลย แต่ละ skill มันไม่มี skill ulti มัน ก็ปังปัง ทำไม่เห็นนะดูมือเนี่ยดูมือ มือมันดูบวมๆขึ้น เนี่ยมือมันจะเปลี่ยน เนี่ยของอิตาลียูเจียมันจะเปลี่ยนแบบสังเกตได้เลยจะมี skill อะไอ้สอง skill เนี่ยลองละกดค้างจะเปลี่ยนไปอีก skill หนึ่ง แต่ถ้าที่สามนี่มึงอย่าถามคุยสัตว์แบ็คแบบ ท่าหนึ่งเปลี่ยน ถ้าตีมันก็เปลี่ยน เนี่ยมันมีออร่ากูปรับภาพสุด ท่าแรกที่ไม่กดค้าง ท่าที่สอง ตุ้ม ท่าที่สามที่เรา จะกดค้างไว้จะเป็นท่าหนึ่งเลย บัตรไฟ ส้นตีน ซึ่งท่าสี่เนี่ยมันคือท่ามีดนั่นแหละแค่มันเปลี่ยน นี่หลบ เออ ฮะ จ้าสกิล ได้ ขาดสกิล น้ำ เฮ้ย ต้องอย่างซึ่งถ้าแบงค์ว่ายังเหมือนเดิมอะแค่เปลี่ยนพวกเนี้ย โอเคแค่นี้แหละไปแบบโอเคมาแมปนี้ต่อซึ่งอัปเดตมาใหม่นานามิตัวต่อไป ม็อบไซโค ที่กูรู้เพราะกูเห็นออร่า ถ้าเปิดตัวอย่างของนานามิเนี่ยดูนะ โอเค ซึ่งนานามิเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เล่นกันทั้งเซิร์ฟเลย ถ้าโดนก็เจ็บอยู่อะแบบ ถ้าที่สองนี่มันจะใช้ง่าย และถ้าใช้ได้อะมันจะเป็นการใช้ง่ายมาก ซึ่งถ้าสามไม่ใช้อย่างยาก ฮึบต้องอย่างเห็นไหมกูบอกแล้วไม่ใช่อย่างยาก เนี่ย ท่าที่สี่ ถ้าเพิ่งเกิดมีอะไรไหมอีโต้ ดูนี่ ไม่โดน ตัดรัวๆตัดแขนตัดขาเลยแหลกชิบหาย ถ้ามันมีท่าของมัน ตัวขาดครึ่ง แขนขาข้างหนึ่งขาด คือทุกท่ามันมีท่าขาดกันหมด ไม่โดน ระเบิดทีเดียวหายไปเลย สาบฟัน ดูทึบ เนี่ยมันไม่โดนได้ไงอ่ะ ปุ่ม ตัวขาด อ่ะถ้ามือเป็นน้ำตาล เราหลบมัน อะไร ฮึ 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 เลยครับไปนั่งเท่ เอาต่อ เรา อ๋อ ไม่ได้ให้ ฟาด เต็มท้อง อืม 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 ฮึ ไป อืม หัว ไม่อย่าง อืม เก็บ แต่จำได้ในหน้าปกอ่ะไอ้ท่าหนึ่งอ่ะมันเป็นแบ็คแฟกและมันมีท่าปิดฉากด้วย ตอนเลือดน้อยๆจำไม่ผิดนะ อืม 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 ทำ ไอ้อะแม่ นะครับ โอเค มากันต่อ ไอ้เหี้ย นี่คือใช้แฮนติว่าวนะ มันจะระเบิดพลังเลยถ้าใช้ชานติว่าว คือมันมีท่า กูโดนผู้สร้างเกมหลอก โอเค ผมจะ ไปเกมต่อไปกันเลย ก็มาอยู่กับแมปดราก้อนบอลอัปเดตตัวใหม่ คือโบลี่เนี่ยมันกลายเป็นผมดำแล้วเราต้องปลดล็อก กูพยายามแล้ว เราแบบรีวิวตัวใหม่ก่อน เซลล์ ร่างสมบูรณ์แบบ ตัวต่อไปจริงๆนะ ไอเซลล์อะไอพิกโกโลมันควรมาก่อนน่ะมาก่อนทุกตัวเลย แต่สุดท้ายพิกโกโลแม่งมาหลัง หรือพิกโกโลอะ โอ้ย รอแป๊บ ท่าแรก จบ ซึ่งถ้ากูพอในเกมนี้นะบางตัวมีท่าปิดฉากบางตัวก็ไม่มี โอเคมาแล้วตะกี้ระเบิดพลังถ้าคุณยังไม่เห็น นะครับพี่ถ้าไม่ยังไม่เห็นนะครับ มัน ทั้งขี้ ท่าที่สามก็ เมล็ดระเบิด ใส่ชุดดำไว้อะไรกับอาจารย์โทรี่มา วันท่าสี ท่าสีนี้มันใช้ดูงงแต่ถ้ามึงใช้เป็นอ่ะไม่จะโคตร ไอ้เหี้ยว่าวได้ไงวะ โอ้ยโอ้ยหน้าจอกู มันแหลกเหี้ยแล้ววะ จุด Wait, what the fucking happened? ไฟ นะ ซึ่งการแปลงร่างของเซลล์เนี่ย ท่าที่สี่เป็นท่าเคาน์เตอร์ ซึ่ง ตัวอื่นอ่ะไม่มีแค่3-4ท่า ตัวอื่นมีแค่4ท่าครบหมดและแค่โบลี่กูที่มีแค่3ท่า ที่ผู้สร้างเกม โอ้ แมปทั้งหมดอะที่เริ่มตัวที่ Battleground น่าจะเป็น ไอ้ map One Punch Man Battleground เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมดเลย รอแป๊บรอเพื่อนผมเข้ามาก่อน ถ้าแปลงร่างเสร็จแล้วอะ ว่า มา เอาสิ เรียบร้อย ใช่แล้ววะ ว่าผมจะเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะ อ๋อ นี่เพื่อนผม เฮ้ยเพื่อน ขอลอง damage หน่อย มันเท่าไหร่ เอ้ย หมัดชุดขาด เฮ้ย ฮะ เนี่ย กูได้ซื้อโบลิ่ง แปลงร่าง นี่นะครับ เดี๋ยวหาเขาจะ เรียบร้อย
Ever see this one?
ระเบิดพลัง ไอ้ 3 เนี่ย แม่งโคตรเยี่ยม ควันขึ้นเตา เบาๆ เฮ้ย มึงอย่าบั๊กดิ โอ้โห ไอ้สัตว์ เพื่อนมึงก็ไม่โดนวะอี มาดิ ไม่โดนเหรอ ไปก็ตัด โอเค มากันต่อ
Ever see this one?
โอ้ย เหี้ย มา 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 มีแค่นี้แหละมั้ง โอเค ผมขอจบคลิปนี้ครับ บาย เหี้ย